เรื่องที่ไม่ควรทำหากอยู่ในช่วงที่ทะเลาะกับคนรัก คนเป็นแฟนกันเมื่อทะเลาะกันหรือว่ามีปากเสียงกัน ทั้งนี้ถ้าหากเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็คงจะคืนดีกันได้ไม่ยากหรอกนะคะ แต่ถ้าหากว่ามันเป็นเรื่องใหญ่อาจจะต้องเว้นระยะห่างเอาไว้สักพัก เพื่อให้ทั้งสองได้คิดทบทวน ใช้ช่วงเวลาแบบนี้เหมือนการตัดสินใจความรักของคุณ เพราะฉะนั้นถ้าหากทำอะไรพลาดไปในช่วงนี้ อาจจะทำให้รักพังลงมาได้ง่ายๆ วันนี้ PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิง พาคุณผู้ฟังมา พาคุณสาวๆมาดูกันดีกว่าค่ะ ว่ามีเรื่องอะไรที่ไม่ควรทำในช่วงนี้กันบ้าง 1. ติดต่อแฟนเก่า ถึงแม้ตอนนี้จะอยู่ในช่วงที่กำลังทะเลาะกับคนรักอยู่ ก็ไม่ควรจะติดต่อกลับไปหาแฟนเก่าที่ขอคำปรึกษา หรือว่าช่วยปลอบใจหรือระบายให้เขาฟัง เพราะถึงแม้จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น แต่ถ้าหากคนรักของคุณรู้เข้า เขาก็คงไม่พอใจ และทำให้ปัญหายิ่งบานปลายมากขึ้นไปอีกนะคะ ถ้าหากรู้สึกเครียดและก็กังวลมากจริงๆ ควรจะหันไปปรึกษากับคนในครอบครัว เพื่อนๆที่สนิท หรือว่าทำกิจกรรมอย่างอื่นน่าจะดีกว่าค่ะ 2. ควงคนใหม่ประชด หลายๆคนเมื่อทะเลาะกับคนรักก็มักจะประชดด้วยการควงหนุ่มคนใหม่เพื่อเรียกร้องความสนใจ หรือให้เขาเป็นฝ่ายเข้ามาง้อ ไอเดียนี้เป็นความคิดที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัก เพราะอาจจะทำให้อีกฝ่ายเข้าใจผิด แล้วก็เลิกกันไปจริงๆ นอกจากนี้คนใหม่ก็ไม่สามารถจะช่วยลบความคิดเกี่ยวกับแฟนของคุณออกไปได้ ฉะนั้นหาทางออกที่ work ที่สุดดีกว่า อย่างเช่น ออกไปเที่ยวกับเพื่อน หรือใช้เวลาอยู่กับครอบครัวให้มากขึ้นค่ะ 3. ทำตามใจตัวเอง ในช่วงเวลาที่พวกคุณทะเลาะกันหรือว่าห่างกันสักพักเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นช่วงที่สามารถทำอะไรตามใจตัวเองได้ทุกอย่างนะคะ อย่างเช่น hang out ทุกคืน กินแบบไม่ห่วงสวย หรือว่าปล่อยให้ตัวเองโทรมเวลาแบบนี้ควรทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขา และใช้ช่วงเวลานี้ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะ 4. ทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะไม่บานปลายหรือว่าเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะคะ ถ้าหากว่าเราไม่ทำตัวเศร้า หรือว่าดราม่ากับคนอื่นมากจนเกินไป การพูดพร่ำเพรื่อต่างๆ นานาไม่สามารถจะมีชีวิตต่อไปได้ถ้าหากไม่มีเขา หรือคิดว่าตัวเองมีเพียงตัวคนเดียว การทำแบบนี้ทำให้สถานการณ์ยิ่งแย่ไปกว่าเดิมค่ะ ถึงแม้ช่วงเวลาที่ต้องห่างกันกับคนรัก มันจะเป็นช่วงเวลาที่เสียใจที่สุดสำหรับคุณ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องทำให้ชีวิตตัวเองตกต่ำและแย่ไปตามสถานการณ์นะคะ ให้กำลังใจตัวเองแล้วหาวิธีการดีๆ อย่าง 4 ข้อที่เราแนะนำมาน่าจะดีกว่าค่ะ ติดตาม PRvariety Content ดีๆสำหรับผู้หญิงได้ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง PRvariety ด้วยนะคะ